อิชิอิ มาซาทาดะกุนซือชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทย ยังคงเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้งในการวางรากฐานให้ฟุตบอลไทยก้าวไปสู่ยุคใหม่ที่มีทั้งระเบียบ วินัยและความเคารพในสัญลักษณ์แห่งทีมชาติ สิ่งที่เขาพูดหลังจากเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นานกลับกลายเป็นวลีที่แฟนบอลพูดถึงไปทั่วทั้งประเทศ ทีมชาติไทยต้องเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ คำพูดที่ฟังดูเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความหมายลึกซึ้งทางจิตวิญญาณและวัฒนธรรมฟุตบอล อิชิอิไม่ใช่คนที่เน้นพูดมากเขาเป็นคนทำมากกว่าพูดแต่ทุกครั้งที่เขาเปิดปากพูดมักมีสิ่งที่ทำให้คนในวงการต้องสะเทือนใจ เพราะมันสะท้อนถึงแนวคิดของคนที่เข้าใจฟุตบอลระดับลึก ไม่ใช่แค่แท็กติกหรือการจัดตัว แต่คือ หัวใจของทีมชาติ อิชิอิเชื่อว่าการสวมเสื้อทีมชาติไทยไม่ใช่เพียงหน้าที่ แต่มันคือเกียรติสูงสุดที่นักเตะทุกคนต้องรักษาไว้เหมือนของมีค่า เมื่อเขาใช้คำว่า พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เขาหมายถึงการที่นักฟุตบอลทุกคนต้องรู้สึกถึงความรับผิดชอบเมื่อก้าวเท้าเข้าสู่แคมป์ทีมชาติ ต้องเคารพในสนามซ้อมเคารพเพื่อนร่วมทีมและเหนือสิ่งอื่นใดต้องเคารพตราช้างศึกที่อยู่บนหน้าอกเสื้อเพราะทุกครั้งที่ได้สวมเครื่องแบบนี้ มันคือการเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแนวคิดนี้ต่างจากโค้ชคนก่อนก่อนอย่างไรความแตกต่างคืออิชิอิไม่ได้พูดเรื่องนี้แค่เพื่อสร้างภาพ แต่เขาลงมือทำอย่างเป็นรูปธรรม ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเขาเริ่มต้นด้วยการสร้างวินัยและความละเอียดในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การแต่งกายการมาตรงเวลาไปจนถึงการใช้ชีวิตในแคมป์เขาให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้เพราะในมุมมองของเขา ถ้าเราไม่เคารพสิ่งเล็กๆ เราก็จะไม่มีทางเคารพสิ่งใหญ่ได้ ในแต่ละการฝึกซ้อมอิชิอิจะยืนสังเกตนักเตะทุกคนอย่างละเอียด เขาไม่ชอบเสียงหัวเราะที่เกินความจำเป็น ไม่ชอบการฝึกซ้อมแบบขอไปทีเขาต้องการเห็นความมุ่งมั่นแบบที่ญี่ปุ่นใช้ในการสร้างทีมชาติของตนเอง นั่นคือการฝึกอย่างมีสมาธิและความตั้งใจ เพราะเขาเชื่อว่า สนามซ้อมก็คือสนามรบเล็กๆ ที่จะสะท้อนให้เห็นว่านักเตะจะรับมือกับแรงกดดันจริงๆได้หรือไม่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาไม่ได้เป็นคนที่เข้มงวดโดยปราศจากความเข้าใจ อิชิอิมีวิธีเข้าถึงหัวใจนักเตะไทยด้วยความอบอุ่นและเคารพ เขาเรียนรู้วิธีพูดคุยกับนักเตะไทยด้วยภาษาใจ ไม่ใช่แค่คำสั่งเขารู้ว่านักเตะไทยมีศักยภาพสูง แต่หลายครั้งขาดกรอบทางจิตใจ ที่มั่นคงเขาจึงพยายามสร้างบรรยากาศที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าทีมชาติคือบ้านที่ทุกคนต้องช่วยกันดูแล ไม่ใช่แค่ที่มาพักหรือแสดงฝีเท้าเพื่อสร้างชื่อเสียงส่วนตัว อิชิอิยังเน้นความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ เขาให้รุ่นพี่อย่างธีรศิลป์แดงดาหรือธีราทรบุญมาทันเป็นเสาหลักคอยสอนน้องๆถึงความหมายขององค์การเล่นให้ทีมชาติ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาเคยเห็นในญี่ปุ่นมาแล้ว ว่ารุ่นพี่ต้องเป็นตัวอย่างไม่ใช่แค่ในเกมแต่ในชีวิตประจำวัน ความเคารพระหว่างรุ่นจึงกลายเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่เขาพยายามปลูกฝังให้เกิดขึ้นจริง หลายคนที่ติดตามทีมชาติไทยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในช่วงหลัง นักเตะเริ่มมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น แววตาของพวกเขาในสนามเต็มไปด้วยสมาธิและความเชื่อมั่น บรรยากาศรอบทีมไม่วุ่นวายเหมือนเมื่อก่อน ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคดี แต่มันคือผลจากแนวทางศักดิ์สิทธิ์ที่อิชิอิสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้กระทั่งแฟนบอลเองก็เริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เปลี่ยนไป การเห็นนักเตะยืนร้องเพลงชาติด้วยน้ำตาในตา หรือการที่พวกเขาวิ่งสุดแรงทุกนาทีในสนาม มันทำให้คนไทยรู้ว่าพวกเขาไม่ได้แค่เล่นฟุตบอล แต่พวกเขากำลังรับใช้ชาติ ด้วยหัวใจทั้งหมดนี่คือสิ่งที่อิชิอิต้องการให้เกิดขึ้น การปลุกศรัทธาในทีมชาติให้กลับมาอีกครั้ง เบื้องหลังแนวคิดนี้ยังสะท้อนถึงปรัชญาญี่ปุ่นที่เขายึดถือมาโดยตลอด นั่นคือ เคนโด หรือ วิถีแห่งนักรบ ที่ไม่ได้สอนให้ต่อสู้เพื่อชัยชนะเท่านั้น แต่สอนให้ต่อสู้เพื่อเกียรติเพื่อศักดิ์ศรีและเพื่อความถูกต้องอิชิอิพยายามนำแนวคิดนี้มาใส่ในหัวใจของนักเตะไทย เพื่อให้พวกเขาเข้าใจว่าการแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ถ้าสู้เต็มที่ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ สิ่งที่อิชิอิกำลังทำคือการเปลี่ยนทีมชาติไทยจากทีมฟุตบอลให้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติ เขาไม่ได้หวังแค่ผลการแข่งขันชั่วคราว แต่เขากำลังสร้างวัฒนธรรมใหม่วัฒนธรรมแห่งความเคารพวินัยและหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าความสามารถทางเทคนิคใดๆ ทั้งหมด ในมุมมองของแฟนบอลไทยสิ่งที่อิชิอิทำอาจดูเข้มงวดหรือช้าไปบ้างในช่วงแรก แต่เมื่อผลลัพธ์เริ่มปรากฏทั้งในเกมและในทัศนคติของนักเตะ ทุกคนเริ่มเห็นว่าการทำให้ทีมชาติไทยเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่มันคือแนวทางที่ทำให้ฟุตบอลไทยกลับมามีคุณค่าในสายตาคนทั้งชาติ สิ่งที่น่าทึ่งคือนักเตะหลายคนออกมาพูดเองว่าพวกเขารู้สึกเหมือนกลับมาเป็นนักฟุตบอลจริงๆ อีกครั้งในยุคของอิชิอิเพราะทุกอย่างถูกจัดการอย่างมืออาชีพ มีการสื่อสารที่ชัดเจนมีความเคารพระหว่างกันและทุกคนรู้สึกถึงความหมายขององค์การเล่นเพื่อชาติ ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงส่วนตัว อิชิอิ มาซาทาดะจึงไม่ได้เป็นเพียงโค้ชแต่เป็นเหมือน ผู้นำทางจิตวิญญาณ ของฟุตบอลไทยในยุคนี้เขาใช้แนวคิดความละเอียดและความศรัทธาเป็นอาวุธในการยกระดับวงการฟุตบอลไทยแบบค่อยเป็นค่อยไป วันหนึ่งเมื่อทีมชาติไทยก้าวขึ้นไปถึงระดับที่เราทุกคนใฝ่ฝัน ไม่ว่าจะในเอเชียหรือระดับโลกคนไทยคงจะย้อนกลับมาจดจำว่าจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่นั้นเริ่มต้นจากประโยคง่ายๆ ที่เต็มไปด้วยพลังจากปากของชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ทีมชาติไทยต้องเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์